สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรลักษณ์ ดอนศิลานะคะ หรือที่เด็กๆเรียกกันว่าครูต้องค่ะ ปัจจุบันนะคะ สอนในรายวิชาแนะแนวชั้นม.3 ม.4 ม.5 ม.6 ที่โรงเรียนแม่ใจวิทยาคมนะคะ ในตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษค่ะ โดยโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมนี้นะคะ เปิดสอนในระดับชั้นม.1 ถึงม.6 ปัจจุบันมีนักเรียนอยู่ทั้งหมดประมาณ 700 กว่าคนค่ะ สำหรับผลงานที่ภาคภูมิใจนะคะ นอกเหนือจากการจัดการเรียนการสอนแล้วนะคะ ครูแนะแนวก็จะมีงานที่จะต้องดำเนินการก็คือว่าการจัดบริการแนะแนวทั้งหมด 5 บริการด้วยกัน ซึ่งเป็นกระบวนการที่ช่วยเหลือให้นักเรียนเนี่ยได้รู้จักเข้าใจตนเอง จนนำไปสู่กระบวนการเลือกตัดสินใจด้วยตัวของเขา เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะ ซึ่งกระบวนการต่างๆเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 1 บริการรวบรวมข้อมูลรายบุคคล เพื่อที่จะให้เราได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับตัวของเขาได้รู้จักเขาให้ได้ยิ่งขึ้น 2 บริการสารสนเทศ 3 บริการให้คำปรึกษา 4 บริการจัดวางตัวบุคคล และ 5 นะคะ บริการติดตามผลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ในการดำรงตำแหน่งครูมานะคะ ตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีความภาคภูมิใจทุกๆอย่างเลยที่สามารถช่วยให้นักเรียนเด็กๆนะคะ ได้ เข้าสู่กระบวนการแนะแนว จนเขาสามารถเลือกตัดสินใจและอยู่ได้อย่างมีความสุข เพราะว่าเคสต่างๆที่ผ่านเข้ามาแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เช่น เจอเด็กที่มีความแตกต่างระหว่างบุคคลไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจ หรือมีปัญหาเรื่องเพื่อน หรือเกี่ยวกับปัญหาครอบครัวค่ะ แต่ถ้าจะให้พูดจริงๆแล้วถามว่าความประทับใจก็จะมีอยู่เคสหนึ่งที่เราไม่ลืมเลยอะค่ะ ก็คือจะมี เคสหนึ่งที่น้องนะคะ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานนทส.นะคะ ซึ่งน้องเนี่ยทางบ้านเนี่ยก็คือมีฐานะที่ไม่ค่อยดีเลยนะคะ จนขาดโอกาสทางการศึกษาแน่ๆค่ะ จนกระทั่งเมื่อเขาได้รับคัดเลือกได้รับทุนนี้ เราก็พยายามที่จะให้กำลังใจเขาหลายๆ ครั้งที่เหมือนกับเขาอาจจะ หยุดเรียนไปกลางคันนะคะ เราก็พยายามที่จะ ช่วยเหลือไม่ว่าจะไปทางบ้านของเขาปรึกษากับที่โรงเรียน จนกระทั่งผลการเรียนของเขาเนี่ยกลับมาปกตินะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็คือว่า เขามีโอกาสได้ศึกษาต่อระดับปริญญาตรีแล้วก็มีงานทำนะคะ แล้วก็ จบปริญญาตรีปั๊บได้รับการศึกษาเนี่ยที่สูงขึ้น และบรรจุเป็นข้าราชการนะคะ ตั้งแต่นั้นมาก็คืออย่างตัวครูเองก็มีความรู้สึก เป็นแรงบันดาลใจที่จะช่วยเหลือเด็กคนอื่นนะคะ จนกระทั่งปัจจุบันนี้มีนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานมทส ที่โรงเรียนแม่ใจวิทยาคมอะค่ะทั้งหมด 6 รุ่นแล้ว ก็ได้สร้างโอกาสให้กับเด็กๆอีกหลายๆคนค่ะ สำหรับการจัดการเรียนการสอนที่ประทับใจนะคะด้วยความที่ครูต้องเนี่ยเป็นครูแนะแนว1คนในโรงเรียนเลย ดังนั้นงานทุกอย่างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการศึกษาต่อนะคะ ด้านเงินกู้ยืมกยศงานทุนการศึกษาสำหรับโรงเรียนแห่งนี้ครูต้องจะเป็นผู้ดำเนินการดูแลทั้งหมดค่ะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อที่จะมีการแบ่งเบาภาระเหล่านี้ค่ะ เราก็จะสอดแทรกงานทั้งหมดเหล่านี้ค่ะ แล้วก็ขอบข่ายบริการแนะแนวทั้งหมด 5 บริการ ลงในวิชาต่างๆที่สอนนะคะ เพราะว่าจะได้ย่นระยะเวลาในการดำเนินการต่างๆด้วย ดังนั้นข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางด้านทุนการศึกษาต่อต่างๆ เด็กๆก็จะได้รับทราบข้อมูลในคาบนะคะ และสิ่งที่ประทับใจก็คือว่าเด็กๆแต่ละคนเนี่ยเมื่อมีการขอความช่วยเหลือในด้านต่างๆอย่างเช่น สมมุติเจอเพื่อนคนนี้เขามีปัญหา เพราะอะไรเขาถึงไม่มาโรงเรียน เขาขาดเรียนหลายๆวัน เครือข่ายเพื่อนๆของเขาอะค่ะ ก็จะช่วยเหลือเนาะให้ข้อมูลว่า เอ๊ะ เด็กคนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับอะไรนะคะ ซึ่งหลายๆเคสที่ผ่านมาเนี่ย โดยส่วนใหญ่ถ้าเราไม่ได้เครือข่ายของเด็กในห้องนะคะ ซึ่งมาจากการจัดกระบวนการการเรียนการสอนต่างๆ เราก็จะไม่ทราบข้อมูลเลย แล้วก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือให้นักเรียนคนนั้นกลับเข้ามาสู่วงจรของการเรียนได้ตามปกตินะคะ เพราะฉะนั้นมีความรู้สึก ที่ประทับใจมากๆนะคะ ในการเป็นครูแนะแนว แล้วก็ไม่เสียใจเลยที่เลือกมา สอบในตำแหน่งนี้ แล้วก็ดำรงตำแหน่งครูแนะแนวในปัจจุบันค่ะ